สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมพบกับอีสานกินเที่ยวอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมานำเสนอปลาบ่อสมคิดฟาร์มนะครับผมมามืดๆอีกแล้ว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขออภัยที่มามืดๆนะครับผมนะฮะ ผมก็ มามืดๆให้ เอฟ ซี ได้ดูได้แล้วครับผม นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสวัสดีพบกับอีสานกินเที่ยวอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมพา เอฟ ซี ไปดู ปลาบ่อสมคิดฟาร์มนะครับผม นะฮะเดี๋ยวผม จะพา เอฟ ซี ไปดูแล้วนะครับผมไป เอฟ ซี ไปตามไปด้วยกันครับผมไป นะฮะ ตามไปครับผม ตามไปนะฮะ ว่าปลาอยู่ตรงไหนครับผม นะฮะตามไปครับผม ตามไปครับ มืดๆกันนี่นะครับผม พาไปมืดๆ มืดเท่าไหร่ <laughs> นะฮะ ตามไปครับ นะฮะตามไปเลยนะครับผม ตามไปครับ นี่ฮะ มืดๆครับ เอฟ ซี มืดๆเลยครับ นะมืดๆเลยครับผมดูครับ มืดๆนะฮะ มืดๆกันครับผม พาไปดูครับผมนะฮะ มืดๆถ้าไม่มืดไม่ใช่อีสานกินเที่ยวครับผมนะฮะ ถ้าไม่มืดๆไม่ใช่อีสานกินเที่ยวนะครับผมดูฮะ ไม่มีทางไปครับผม นะฮะเป็นไงฮะ ทางไปไม่มีครับ เอฟ ซี ดูครับ ต้องไปวนครับวนแล้วทีนี้ นะฮะต้องวนครับผม นะฮะ เดี๋ยวพร้อมครับพร้อมครับผมเนี่ยนะฮะ เนี่ย เอฟ ซี เห็นหรือยังครับเนี่ย หกสองครับผม เอฟ ซี นะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเบอร์หกสองนะครับผม เดี๋ยวผมหาที่ตั้งให้ เอฟ ซี ได้ดูกันครับ นะฮะเบอร์หกสองนะ เอฟ ซี นะฮะ เนี่ยฮะ ที่นะ นะฮะดูนะครับ เอฟ ซี เนี่ยพันลบเชิงปอด ตะโกนมาครับ นะฮะเราก็ ช้อนให้ เอฟ ซี ได้ดูครับเนี่ยฮะ ช้อนนะครับบ่อหกสองนะ เอฟ ซี นะฮะ นะฮะนี่ฮะ บ่อหกสองครับ ยังครับผมเห็นยังครับผม เอฟ ซี เห็นยังครับ บ่อหกสองนะครับผมยังพอมีนะครับตัวนะครับ บ่อหกสอง นะฮะ มี เนี่ยฮะ บ่อหกสองนะครับผม ตัวยังพอนะครับผมยังพอมีเลยนะฮะมี เขียวดำครับ มีเขียวดำ ม่วงดำครับ ดูครับพ่อพ่อพันธุ์ป่าดูครับดูตัวเบลอเลยครับนะฮะ นะฮะ นี่ฮะมันมืดครับ เอฟ ซี มันมืดอะอีสานกินเที่ยวมาถ่ายมันมืดอีกแล้วครับผมเพิ่งจะ เลิกงานครับผมก็ขออภัย เอฟ ซี ท่านด้วยนะครับผม นะฮะ นี่ฮะผมเนี่ย ดูครับผม เนี่ยม่วงดำครับเขียวดำครับผมแล้วก็มีมีแดงแดงดำ นิดหน่อยครับผมนะฮะ บ่อหกสองนะครับผม เอฟ ซี ปลาใกล้จะหมดเลยนะครับผม อีสานกินเที่ยวไม่ได้มานะฮะและไม่ได้มานานครับผม น่าจะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะฮะ แล้วก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับผมสนใจที่จะสั่งปลา ทางไปรษณีย์นะครับผมติดต่อพันลบเชิงปอดนะครับผม จะส่งให้ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะครับผมแล้วก็ ถ้าส่งถ้าส่งทางไปรษณีย์นี่ก็นั่นแหละครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสนะครับผมแต่ถ้ามาจับหน้าบ่อนะครับผมมาจัดมาจับหน้าบ่อ หรือว่า มาที่ บ้านหรือว่าหน้าบ่อสมคิดฟาร์มนะครับผม มาคัดเองจับเอง ดูเองครับผมสอบถามเองนะฮะคนที่อยู่ใกล้ๆนะครับบริเวณ ใกล้ๆนครปฐมนะครับผม มาจับเองสัมผัสเองครับมาดูด้วย ตาของท่านเอง พอใจก็ จับครับผมสอบถาม ไม่ชอบไม่ว่ากันนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เราก็อีสานกินเที่ยวก็แนะนำปลาครับสมคิดฟาร์มครับผมนะฮะ บางคนอาจจะบอกว่าจับไป ไม่ได้ตามสเปค ลูกค้าที่จับไปอย่างเงี้ย บางทีเราจับไปตอนที่อยู่ในบ่อก็ มีเขี้ยวครับผมพอจับไปเขี้ยวอาจจะลดบ้างครับ นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็อย่าง อย่าง เอฟ ซี ก็มาเอ่อทักมาพูดคุยหรือว่า คุย ใต้คลิปครับผมนะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม เอฟ ซี นะฮะพอใจ ลูกค้าลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี พอใจบ่อสมคิดฟาร์มนะครับผมก็จับได้นะครับผมนะฮะ เราไม่ว่ากันนะครับติชมกันได้ครับผมนะฮะ เนี่ยฮะ เขียวดำม่วงดำครับผมเนี่ยฮะ นะฮะ สวยนะครับผม เอฟ ซี สวยงามนะครับผมนะฮะ ปลากัดยังไงเดี๋ยวผมจะพิมพ์ใน ในใต้คลิปนะครับผมในใต้คลิปอ่าใต้ ใต้คลิปผมเนี่ยนะครับผมโอ้โหยุงก็เยอะครับผมดูฮะ อย่าลืมนะครับผมบ่อหกสองนะครับผม นะฮะสมคิดฟาร์มนะครับสอบถามได้รายละเอียดได้นะครับผมเนี่ยฮะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม นะฮะคนชอบก็ ไม่เป็นไรครับผมคนชอบไม่คนไม่ชอบไม่ว่ากันครับผมนะเรา เรายอมรับคำติชมทุกคนนะครับผมนะฮะ คิดไม่เหมือนกันนะครับผมชอบไม่เหมือนกันครับผมบางคน ชอบที่อื่นก็ ไม่เป็นไรครับผมนี่ก็คือบ่อสมคิดฟาร์ม เรา เรายินดีถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับผม คนไม่ชอบก็ดูมันผ่านครับผมไม่เป็นไรครับผมคนที่ชอบก็นะฮะทักเฟซนายพัลลภเชิงปอดนะครับผมหรือว่าสนใจมาจับหน้าบ่อก็ได้นะครับผมนะฮะ บ่อสวยๆนะฮะ เป็นกันเองนะครับมาจับที่นี้เป็นกันเองครับผม มาปุ๊บ ถ้าท่านไม่ไม่ชอบบ่อนี้ ท่านก็ ไม่ไม่ต้องจับครับผมนะฮะแต่ถ้าท่านชอบ มีให้เลือกหลายบ่อนะครับผมมาดูด้วยตาท่านเองนะครับผมนะฮะนี่ฮะ หน้าบ่อ มาดูด้วยตาท่านเองครับ แล้วมาสัมผัสเองมาคัดเองจับเองครับผมนะฮะ แต่ถ้า ไม่สะดวกมานะครับผมอยู่ไกลอย่างนี้นะครับผมอยู่ไกลอย่าง ทั้ง สุราษฎร์ทางนครศรีธรรมราชนะฮะ ก็สั่งผ่านนายพัลลภเชิงปอดนะครับผมแล้วพ่อเขา สมคิดฟาร์มก็จะคัด คัดปลาให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นะฮะเจ้าของบ่อเป็นคนคัดให้เลยนะครับผมนะฮะ นะฮะอย่าลืมนะครับ นะฮะ เอ่อหกสองกัดอะไรครับ กัดครบนะครับผมนะฮะ ก็ผมฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเบอร์หกสองนะครับผม นะฮะกัดครบนะครับบ่อหกสองนะครับผมกัดครบนะครับผม นะฮะ เดี๋ยว เอฟ ซี จะมาถามว่าอ้าวอีสานกินเที่ยวไม่ไม่พูดว่าปลากัดยังไงบ้างครับกัดครบผมกัดครบนะครับผมเนี่ยฮะ เอฟ ซี นะฮะก็ บางทีเราก็พูดลิ้นพันกันครับผมพูดไม่ค่อย นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมบ่อสมคิดฟาร์ม มีอะไรดีๆอีสานกินเที่ยวก็จะมาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับผม ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับฝากช่องนายพัลลภเชิงปอดหรือว่าบ่าวธาตุพนม Channel ด้วยนะครับผมนะฮะพิมพ์ไปว่าบ่าวธาตุพนม Channel นะครับผม ธาตุพนมแล้วก็ตามด้วยภาษาอังกฤษกับ Channel นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมนะฮะ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ เอฟ ซี ได้รู้ว่า ปลาบ่อสมคิดนะฮะเนี่ยฮะ สมคิดฟาร์ม มีอะไรเสนอเรานะฮะให้เรา มีคำติชมแนะนำก็ได้นะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะฮะนี่ฮะ เนี่ยคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ นะฮะปล่อยคืนครับผมนะฮะอย่าลืมนะครับผมปลาอาจจะน้อยนะครับผมถ้า เอฟ ซี ไม่มา มาไม่ทันหมดนะครับผม นะฮะ ตามไปครับนะฮะ โอ้ยโอ้ยตกใจ
หาอะไร ฮะ
ตกใจครับตกใจ
แล้วสวงสวิงไม่เอามามึงหาอะไร
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวนะครับ